ไปดูเรื่องราวของการเปิดโรงพยาบาลสนามค่ะ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ เปิดโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 เพื่อจะรับดูแลผู้ป่วยที่จะต้องพักฟื้นหลังจากเข้ารับการรักษาโรคไวรัสโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อย โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ทางด้านของนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมด้วยนายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์และก็บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ได้ร่วมกันแถลงข่าวดีเดย์เปิดตัวโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ ที่จะพร้อมเปิดดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ต้องพักฟื้นหลังจากติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะเริ่มต้นดีเดย์เปิดตัวตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนนี้เป็นต้นไป โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่าจากข้อมูลด้านการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 พบว่ามีการแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว และก็ผู้ติดเชื้อส่วนหนึ่งจะเป็นผู้แพร่กระจายเชื้อไปยังผู้อื่นที่ยังไม่มีอาการ และผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีเชื้อประมาณ80%ก็จะมีอาการค่ะไม่หนักสามารถหายเองได้ ซึ่งการกักบริเวณไม่ให้ผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสนี้มีโอกาสแพร่กระจายไปสู่บุคคลอื่นเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับผู้ที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่จะต้องใช้วิธีการอยู่ห้องแยกจนกว่าตรวจไม่พบไวรัสแล้ว ซึ่งจะช่วยลดภาระการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้อย่างมาก โดยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 โดยเกิดจากความร่วมมือของโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสงขลารวมถึงภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่กำหนดแนวทางร่วมกันในการรับมือและก็หาแนวทางการรองรับผู้ป่วยที่อาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคต ซึ่งศูนย์นี้จะทำหน้าที่รองรับผู้ป่วยไวรัสโควิด -19 ที่มีอาการดีขึ้นแล้วจากโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดสงขลาค่ะ แต่ยังต้องพักฟื้นให้หายขาดเพื่อให้โรงพยาบาลเหล่านั้นมีเตียงเพียงพอสำหรับรองรับผู้ป่วยรายอื่นๆที่มีอาการรุนแรง สำหรับภายในศูนย์แห่งนี้ค่ะจะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 50 คนพร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาลเจ้าที่ดูแลอย่างเพียงพอผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาต้องได้รับการตรวจในโรงพยาบาลมีผลทดสอบเป็นบวกและได้รับการรักษาแล้วอย่างน้อย 5-7 วันมีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการสามารถดูแลและก็ช่วยเหลือตัวเองได้ซึ่งผู้ป่วยจะได้รับการส่งตัวจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์โรงพยาบาลสงขลาและโรงพยาบาลเอกชนในหาดใหญ่ให้เข้าพักในโรงพยาบาลสาขา 2 แห่งนี้นะคะ ภายในก็จะมีแนวทางการดูแลผู้ป่วยค่ะ ด้วยการสื่อสารและก็การรายงานอาการผ่านระบบกล้อง มีการวัดอุณหภูมิในกรณีเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปในโซนผู้ป่วย และต้องมีการแต่งกายด้วยชุด PPE และก็การป้องกันตามมาตรฐาน นอกจากนี้การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ค่ะ ทางทีมแพทย์ระบุว่ายังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลด้านสภาพจิตใจของผู้ป่วยควบคู่กันไปด้วย รวมถึงการดูแลด้านสังคมและก็ครอบครัว โดยทีมสังคมสงเคราะห์ก็จะเข้าไปร่วมทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของห้องพักนะคะที่ได้มีการจัดเอาไว้ก็จะมีการจัดดูแลเรื่องของความสะอาดค่ะ จัดระบบปรับอากาศที่ดี พื้นที่ทางเดินโปร่งโล่ง อากาศไหลเวียนสะดวก สามารถทำความสะอาดได้ง่าย มีการแยกโซนสะอาดและก็โซนติดเชื้ออย่างชัดเจน มีระบบรองรับในการป้องกันการปนเปื้อน รวมถึงระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐานของโรงพยาบาล นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตามความจำเป็นค่ะ เช่นพัดลม ตู้เย็น ทีวี และก็ระบบ Wi-Fi สำหรับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 ค่ะ จะเริ่มดำเนินการรับผู้ป่วยเป็นเคสแรกนะคะ ในวันนี้ละค่ะ ซึ่งก็มีการส่งตัวนะคะ ผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ไปพักอยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายแรกนะคะ ที่เข้ารับการดูแลหลังจากการรักษานะคะ ที่โรงพยาบาลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ